กอดเขาหน่อย
ใครเอ่ยใครเอ่ย
กินแบบนี้ก็ไปผู้เดียวแล้ว
โอ้ นะครับผู้หญิง คนนี้นะครับ
ครับ
อยากใช้เวทีนี้นะครับในการ หลังจากที่อวยพรกันมาหลายพื้นที่แล้วล่ะวันนี้เป็นเกียรติสำหรับพื้นที่เวทีกลางแจ้งตรงนี้แล้วก็
อยู่ซื่อๆ
FC ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางบ้านนะครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับของขวัญชิ้นนี้ผมแล้วก็
ครับ
นี่ตุ๊กตาชิ้นนี้แหละนะครับที่คิดกันมานะฮะว่าจะมาเซอร์ไพรส์น้องนุกในเวทีแห่งนี้นะครับ ถึงเวลาที่จะต้องเปิดแมสหรือยังครับท่าน ถึงเวลาที่จะต้องเปิดแมสหรือยังครับท่าน
เดี๋ยวครับ ก่อนที่จะเปิดแมส ลูกคอหอมมีภูได้ไหม
ก่อนที่จะไม่ได้หอมใช่ไหม
ใช่
อ่ะโอเค เศร้ามาก อายหน่อยหมีภูอายหน่อย หมีภูอายนะฮะหมีภูอาย เอาเป็นว่าครั้งหนึ่งเดือนปีหนึ่งเนี่ยได้แค่นี้ละเองอ่ะ
ครับ โอ้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับ
พร้อมที่จะเปิดแมสหรือยังครับท่านผู้ชมครับซาวมา นก น้องนกเป็นคนเปิดครับ
โอ้ ร้อนไหม คุณรู้ไหมว่าเมื่อกี้
ผมอวยพรไปแล้วนะครับตอนนี้ให้น้องปายปายนะครับที่จะมอบความรู้สึกจากใจนะครับน้องปาย
ผมได้หอมด้วย อวยพร ขออวยพรก่อน
ก่อนที่ผมจะอวยพรเมื่อกี้ผมเกือบตกอ่ะ โอ้ย
เฮ้ยน่ารักจังเลยวะ
อ้วนมากเลย
ไหนผมลองจับดูสิ
มันมีโอ่งอยู่ข้างในนี้
อันนี้มันเป็นโอ่งไหมเนี่ยผม ไม่ใช่อันนี้ขาตัวนี้
นี่มันเป็นโอ่งนี่ตรงนี้เนี่ย
นี่เป็นขาตัวนี้
มันเป็นโอ่ง
มันถอดเสื้อมันเห็นเลยวะ
มันเป็นชุด มันเป็นเซ็ต
เหรอ
สมมุติน้องนกสมมุติว่า